สวัสดีค่ะมาพบกับพี่ Monta อีกแล้วนะคะ ในช่อง Monta style วันนี้ทาจะมาทำเสื้อนะคะไซส์50คอสี่เหลี่ยมนะคะ คอสี่เหลี่ยม นะคะ แต่ตัวนี้พี่ Monta ต่อข้างหลังนะคะ ต่อข้างหลัง เพราะว่า วางผ้าจะไม่ต่อจะเจาะตรงนี้แล้ว แต่ว่า ผ้ามันมีอาการบิดลายมันไม่ตรงพี่ Monta เลยตัดทีละชิ้นแล้วมาต่อกัน นี่นะคะ เราต่อเรียบร้อยแล้วก็ออกได้มาประมาณนี้นะคะ อาจจะ นิดๆนะคะ บอกเลยว่านิดๆนะคะ ที่จะไม่ตรงนิดๆนะคะ เราก็พยายามให้ตรง มากที่สุดนะคะ แบบนี้นะ อันนี้เป็นข้างหลังเป็นคอแบบอย่างนี้นะคะ ส่วนข้างหน้าเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไซส์50นะคะ แบบธรรมดามากๆค่ะ ตัวนี้เป็นแขนสั้นๆนะคะ แขนสั้นๆประมาณ 8-9 นิ้ว เดี๋ยวมาชมวิธีทำกันเลยนะคะ ทำเสร็จพี่ Monta ก็จะรีวิวให้ดูเช่นเคยนะคะ ตัวนี้เป็นงาน ออเดอร์จากลูกค้านะคะ เป็นขาประจำค่ะ ที่ตัดคอสี่เหลี่ยม คอแหลม คอปาด ไซส์50 เป็นประจำ เป็นคนที่มีสะโพกกว้างค่ะ กว้าง เพราะฉะนั้นเสื้อของเขาจะไม่ใส่ตัวยาว อย่าใส่บน สะโพกบนนะคะ สะโพกบน เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ สวยค่ะ ทุกครั้งที่ตัดไปก็บอกว่าชอบนะคะ แล้วก็ ถูกใจนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าตัวนี้ เพื่อลูกค้าจะถูกใจไหมนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะพี่ Monta จะมีเวลาทำงานอยู่ประมาณสัก 40 นาทีนะคะ ไม่ถึงชั่วโมง ดูว่าพี่ Monta จะทำเสร็จไหมนะคะ เพราะพี่ Monta ต้องรีบไปร้านนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเข้าชิ้นหลังเสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือ ผ้าเฉลียงนี้นะคะ เย็บไส้ไก่ สำคัญเลยค่ะ เราต้องตัวนี้ต้องเย็บไส้ไก่ก่อน เย็บไส้ไก่แล้วถึงจะมาเข้าชิ้นหลังเนาะ ไอ้มาเข้าสาบคอด้านหลัง เพราะว่าตัวนี้จะไม่คุ้นคอนะคะ จะเป็นลักษณะมีสาบคอ จากพี่ Monta มันสตาร์ทช้านิดหนึ่งนี่นะ มีสาบคอเสร็จแล้วเราก็กลับเนาะ กลับสาบให้ เสร็จแล้วเรามาเข้าสาบคอนะคะ อันนี้สังเกตว่าผ้ากาวสาบคอจะสีเข้มหน่อยนะคะ ซึ่งบังเอิญผ้าตัวนี้มันหนานะคะ พี่ Monta เลยใช้สีครีม เข้มนิดหนึ่งไม่พี่ Monta ไม่มี ผ้ากาวสีขาวนะคะ เราก็มาเข้าตรงนี้ก่อนเลยนะคะ นี่นะ เข้าตรงนี้ก่อนนะคะเข้าสาบคอ วัดไว้ เข้าด้านนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เย็บมา นี่เลย ถึงข้างล่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราโค้งไว้แล้ว แต่ว่าผ้าหนานะคะมองไม่เห็นนี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ออกมาเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้เราไม่ต้องใส่หูเวลาแล้วเวลาเสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราจะเย็บอย่างนี้พอเย็บอย่างนี้แต่ก่อนจะทำเราต้องมาโค้งตรงนี้ก่อนเพราะนั้นเดี๋ยวก่อนจะโค้งนะคะเราก็เข้าฝั่งนี้ไปด้วย มันจะได้ทีเดียวไม่ต้องหลายครั้งเนาะ ข้างนี้ก็มาทาบเข้านะคะ แต่ข้างนี้ต้องมี ไส้ไก่นะคะ ไส้ไก่เราก็ต้องใส่ตรงนี้คือมาร์กไว้เลยนะคะใส่ไว้ก่อนเลย เพราะมันจะต้องมีหู เราก็ล็อกไส้ไก่ไว้อย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาชิ้นนี้มาเลยนะคะมาทาบให้ เสมอกัน กับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เย็บ อันนี้จะเป็นทำมีสาบเนาะ ไม่ได้มีคุณ เอามือกดไว้แล้วเราก็เย็บให้ตรงกับที่เรานั่นไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ที่รอยตรงนี้ที่เรามาร์กไว้ตะกี้มันเป็นเส้นด้ายอยู่เราเลาะออกได้เลยนะคะ ถ้าเราเก็บไม่หมดเราก็เลาะออกได้เลยนะคะ ก็จะมองไม่เห็นละ เสร็จแล้วก็นำไปโค้งก่อนนะคะโค้งชิ้นตรงนี้ให้มันติดกันนะคะ แล้วจะออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาเย็บคอกันนะ เวลาเย็บนะเย็บคอ ตรงนี้นะคะพอเราทำเสร็จเราต้องเดินล้มนะคะล้มตะเข็บ กันเวลา เราทำ ตรงติดกระดุมแล้วมันจะได้ไม่แลบนะ เพื่อนทาใช้ด้ายขาวเย็บนะคะ ได้สีออฟไวท์ค่ะนี่ แล้วเราก็ กดมา ไม่ต้องการเย็บกับด้ายแดงนะ แบบนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ขั้นตอนการทำก็เหมือนกัน ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เย็บกด กันนะไม่ให้มันแลบออกไปอีกด้านนึง ย้ำนะคะว่านี้งานขายนะคะของพี่มณฑา ตัดขายลูกค้าในราคาปกติปกติมากเลยนะคะ แต่เราก็ใส่ใจนะคะทำให้ลูกค้าแบบนี้ดี เสร็จแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะพลิกกลับ พลิกกลับมา แล้วก็มาเข้าคอเนาะ คอที่เข้าเราก็ตัดไว้เผื่อว่าเข้าประมาณนี้นะคะ เสร็จอย่างนี้นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้เราก็เข้าเหมือนกัน เข้าให้เท่าๆกันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วต้องกิฟนะคะตรงนี้ ไม่นั้นคอจะลังแล้วก็ไม่สวย อันนี้ก็ไม่ต้องเว้นไว้เยอะ มันมีหนวดหนวดใหญ่ๆก็ตัดทิ้งมันไปบ้างได้นะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นี่เห็นไหมคะ มันจะออกมาสวยแบบนี้เลย ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็พับลงมาแล้วก็กด แล้วก็พลิกขึ้นไปอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เด้งมันออกมาให้หมด เดี๋ยวมาดูนะคะว่าข้างหลังจะออกมาเป็นยังไงนี่นะคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้หู เห็นไหมคะสำหรับใส่ ตรงนี้เราไม่เดินกดแล้วเนาะ ไม่เดินกดแล้ว ไม่อยากให้มันเป็นรอยละ สวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำชิ้นหน้าต่อนะคะ ชิ้นหน้าเราก็ดัดทรงก่อนนะคะ ดัดทรงไม่เยอะนะคะ ไม่เกรง สองข้างต้องเท่ากันนะคะ ลงในที่เดียวกันต้องเหมือนกัน ถ้ามันไม่เท่ากันก็ทำให้มันเท่ากันนะคะ มาดูนะคะกันพลาดเนาะจะได้ไม่ต้องเย็บหลายครั้ง มันเข้าไปถึงตรงนี้ ที่เรามาร์กไว้เราก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มา เข้าคอนะคะคอเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆลงมาเลยนะคะ อันนี้เป็นคอสี่เหลี่ยมตรงๆลงมาเลยนะคะ อันนี้ผ้าคอพี่ Monta ยังไม่ตัดนะ เพราะว่า พอดีตัดออกมาเป็นชิ้นเลยแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาดามแล้วก็ค่อยตัดทีหลัง จะไม่ตัดกันว่ากันพลาดนะคะพี่ Monta เลยไม่ตัดออกมาเป็นชิ้น เพราะเราจะยึดเอากับชิ้นหน้าเป็นหลักนี่แหละ ใช้เข็มหมุดๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเย็บกันค่ะ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เย็บประมาณนี้ พี่ Monta กะไว้แล้วว่าเราตัดเผื่อเย็บแค่นี้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเล็มมาอะไรอีกนะคะเย็บด้านนี้ ปล่อยตีนผีถี่นะคะเพราะว่ามันต้องเก็บ เพื่อนทาว่าทำไมพี่ Monta ชอบเอามือล้างๆไว้นะคะ กันนะคะกันมันยืด ก็ มันแล้วก็แล้วแต่นะคะบางคนเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้แต่ว่าพี่ Monta ชอบทำแบบนี้ นี่ทำรู้สึกว่าทุกครั้งที่ทำออกมาแล้วคอสวย เพราะคอสี่เหลี่ยมนี่ทำให้เขาหลายครั้งแล้วนะคะนี่ เสร็จแล้วก็นี่เลยนะคะเก็บ ตรงนี้เลย แล้วก็ปลดเข็มหมุดออก ลุ้นกันนะคะว่าเสร็จไหม เสร็จแล้วก็มาเดินนะคะ กรีดแล้วก็เดินตรงนี้ เดินข้างในนะ เดินเก็บ ข้างในอ่ะ ในสาบในข้างในมันนะคะ อันนี้ก็ปล่อยตีนผีออกมาหน่อยหนึ่งไม่จำเป็นต้องแน่นขนาดนั้นแล้ว กันนะคะ ให้ตรงมุมเป๊ะนะคะแล้วก็เราก็หักมา เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ เราก็พลิกกลับออกมาเลย แล้วเดี๋ยวไปรีดก่อนนะคะ เป็นคอสี่เหลี่ยมก็กว้างแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปรีดกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเรามาเข้าหัวไหล่นะคะ เราก็มาตรงนี้ให้ตรงกัน มณฑาไปรีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาต่อหัวไหล่เลย หัวไหล่พี่มณฑาเข้าไว้ประมาณเซนหนึ่งนะคะ ไม่ได้เข้าใหญ่หัวไหล่ ไม่เหมือนด้านข้างนะคะ เราจะเผื่อเยอะกว่า ได้หมด <laughs> ได้หมดค่ะทุกคน ใส่ได้ไหมเนาะ เราจับนะคะ ให้ตรงนี้ชนกันเลยเนี่ย ชนกันอย่าให้พลาดนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดหมุดไว้ เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วมาเข้าข้างนะคะ อันนี้พี่มณฑาเข้าคอเห็นไหมต่อหัวไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าข้างกัน นี่พี่โค้งมาไปโค้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราไม่นั่นเราก็มาเก็บตรงนี้เลย เก็บให้หมดเลย แต่ว่าถ้ามันแข็งเกินไปก็โค้งไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนื้อผ้าหนาเนาะ เนื้อผ้าไม่ได้บางๆ ไม่ได้คอตตอนบางๆนะคะ คอตตอนตัวนี้เนื้อดีมาก บอกว่าเนื้อดีมากๆเลย ลูกค้าเคยได้สี กรมท่าไป ก็เลยอยากได้สีแดงอีก พี่มณฑาก็เลยไปจัดมาให้นะคะ เพราะว่าผ้าดี ทำเป็นกางเกง ทำเป็นชุดเดรสก็สวย ผ้าดีมากๆ เสร็จแล้วเราก็นี่เลยค่ะ เราเย็บชายไปเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เพื่อนพาเย็บชายไปเลย แล้วก็มาเข้าแขนก็เป็นอันเสร็จนะ ดูว่าจะทันเวลาหรือเปล่า อันนี้ไม่ผ่าข้างนะคะ เพราะว่าตัวสั้นแล้ว ตัวสั้นนิดเดียวค่ะ ไม่ได้ตัวยาวเลย สะโพกบนน่ะ สะโพกบนไม่คลุมไปด้วยซ้ำค่ะ พ้นเอวไปนิดเดียว นิดเดียวเอง อันนี้พอลูกค้าเขาไม่ชอบยาว เขาเป็นคนที่สะโพกใหญ่มาก ปิดคลุมลงไปเขาก็ไม่สวยเขา ก็พับประมาณนี้นะคะ ถ้าก็พับเท่านี้ทุกตัวนะคะ มาร์กไว้แบบนี้ ให้ถึงแบบว่าให้ถึงไอ้กลมๆนี้มัน เวลาวางว่าพี่ Monta ทำไมไม่วัด วัดอยู่นะคะกำลังวัดอยู่กับไอ้กลมๆนี้ <laughs> วัดอยู่กับไอ้ที่ตีนผีนะคะ แค่ไม่ได้เอาไม้บรรทัดลงไปขีดแค่นั้นเอง แบบนี้ก็ออกมาเท่ากันค่ะ ไม่ต้องกังวล มาเข้าแขนกันค่ะ พี่ Monta ได้ทำแขนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะเข้าแขนนะคะ เดินตรงนี้ทีนึงก่อนนะคะ ให้หัวไหล่มันตั้งๆนิดนึงนะ ไม่แบบรีบๆเกินไปนะคะแขนแบบนี้ไม่ใช่แขนระบาย ถ้าแขนระบายไม่เดินก็ได้ ก็เดินสักหน่อย งานถึงจะเป็นงานขายก็เถอะเราก็จะทำงานให้เหมือนกับงาน tailor งานหน้าร้านเลย เกือบเกือบเหมือนนะคะ อาจจะไม่เหมือนแต่ก็เกือบเหมือนนะคะ ค่ะกลึงตรงนี้หน่อย แล้วเข้ามันจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยว ไปไหน เจียนไว้ให้เรียบร้อย สักนิด <laughs> บางทีก็ได้ทำไม่ได้ทำอันนี้จริงๆนะถ้าคนชำนาญแล้วก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่นี้ทำให้ดูว่าถ้าเรายังไม่เก่งอ่ะ เรารีดออกมาแล้วให้มันตรงๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาเข้ากันเลยนะคะ เข้าแขนเสร็จงานชิ้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งลูกค้า เดี๋ยวมาเข้าแขนกันค่ะ นี่ ข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่เหมือนกันอันนี้ชิ้นหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าตัวนี้เราชิ้นหน้ามันอยู่อีกด้านหนึ่ง มันอยู่ด้านนี้ใช่ไหม ถูกแล้วชิ้นนี้แหละ เข้าไปนะคะ สอดเข้าไปเลย แล้วก็ มาล็อก ตรงนี้ ก่อนที่สำคัญให้ตรงกัน <coughs> มาล็อกข้างบน ให้ตรงกันนะคะหัวไหล่ เพราะเราได้ทำการคลีปไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาล็อกไว้ แล้วก็มาล็อก นะ แถวนี้ไว้ด้วย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้ายังไม่ชำนาญต้องล็อกไว้อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าคนชำนาญแล้วเขาก็ล็อกตรงหัวกับล็อกตรงต้นแขนเขาก็ไปได้แล้วนะคะ แต่เราอะถ้าเราไม่ชำนาญอะ เราไม่ได้นะคะ <coughs> ต้องผ่อน <coughs> ออกมาให้มันเท่าๆกัน ทีนี้ก็ไปเย็บกันเลยค่ะ เย็บยังไงไม่ให้มันรั้งไม่ให้มันแบบว่าออกมาแล้วมันเท่ากันไม่ให้มันไปขยุ่มอยู่ พี่มณฑาก็เริ่มจากใต้ท้องแขนนะคะ คอแคกคอแคกตลอดเวลานี่ค่ะเราเริ่มจากใต้ท้องแขน พี่มณฑาเย็บจากบนแขนเนาะ เราก็ใช้วิธีผ่อนเอานะ ไม่รั้งไม่ดึงนะคะไม่ดึง ค่อยๆค่อยๆผ่อนมันไปเพราะว่าตรงแขนนะมันเฉลียงแล้วนะคะ พอมันผ้ามันเป็นผ้าเหมือนเฉลียงแล้วมันจะยืดเพราะนั้นเอามือดันๆมันเข้าไปนะคะไม่นั้นน่ะมันจะออกมาไม่ได้ไม่พอดี จุดเข้าแขนนี่ก็ยากอยู่นะคะ ถ้าแบบ เราเข้า เราไม่ได้เข้าปืดๆอ่ะไม่ได้ว่าออกมายังไงก็ได้อ่ะ ต้องค่อยๆค่อยๆเข้าค่อยๆผ่อน ก็แขนมันจะได้ออกมากลมมนสวย ทุกคนจะต้องว่าทำไมพี่มณฑาต้องใช้มือดัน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 ชิ้นบนมาชิ้นบนมันเป็นผ้าเฉลียงแล้วนะคะมันยืด มณฑาดันเข้าไปเพื่อที่จะพอมันรอบแล้วมันจะออกมาพอดี มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะแขนมันก็จะไม่รีบแบนเกินไปอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะเข้าไหล่อะไรเสร็จเรียบร้อยเดินตรงนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้ลูกค้าเขาจะ ไม่ปล่อยไว้อย่างนี้เขาไม่ชอบมันกระดักกระเดิดนะคะเราจะต้องเดินรอบ เดินรอบ หนึ่งตีนผี ประมาณนี้ ประมาณ กุ้นนะคะประมาณกุ้นค่ะตีนผีกว่าๆ เดินรอบประมาณนี้ เพราะว่าไม่ เขาไม่ชอบมันชอบ กระเดิดกระเดิดขึ้นมา พี่ Monta ต้องเดินให้เขาทุกครั้งถ้าเป็นคอกว้างๆไม่ใช่คอกุ้นแบบใช้สาบอย่างนี้ เราก็เดินรอบเลยนะคะ ให้เท่ากันหมดเลย ตีนผีก็ทีๆหน่อย ต้องเดินต้องระวังผ่อนๆไปนะคะไม่นั้นย่นเนาะ เพราะว่าข้างผ้าชิ้นล่างอ่ะมันเป็นผ้าที่เราอัดผ้ากาว แต่ชิ้นบนมันไม่ได้อัดเนาะ มันก็อาจจะย่นได้ พอถึงตรงนี้ก็ให้ได้สี่เหลี่ยมหักมุมให้สวยพอดี พอมาถึงตรงนี้เราก็เดินวนมาตามตะเข็บนี้เลยนะคะพี่ Monta ยังไม่ได้เดินไว้นะแต่ก่อนพี่ Monta ว่าไม่เดินเอามาเราลืมไปว่าเราต้องเดินคอใช่ไหมถ้าเราเดินคอเราเดินตรงนี้มาด้วยเลย ลงมาให้ถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินวนมาเลยมันก็จะเป็นเส้นใยเดียวกันเส้นเดียวกันหมด มันก็จะเหมือนกับเล่นเส้นสวยงามเหมือนกันนะคะทำให้ เส้นด้ายมันสวยงาม นี่เราก็เดินมา แล้วก็วนทับที่เดิมมาน่ะอย่างเงี้ยแล้วปล่อยตีนผีแน่นๆเลย นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ มันเดินวนมารอบเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาไปรีดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูนะคะ จะไปใส่หุ่นรีวิวที่ร้านให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะคะ เสื้อ cotton ลายดอกนะคะ อก 50 นิ้ว แขนยาว 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้เสื้อยาว 24 นิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้าไซส์ใหญ่นะคะ 24 นิ้วครึ่งเขาก็จะใส่ได้แค่ประมาณสะโพกบนเท่านั้นนะคะ เป็นคอสี่เหลี่ยมกว้างๆ ตรงๆลงมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเปิดติดกระดุม 1 เม็ดนะคะ ตัวนี้ลายสวยค่ะ พี่มณฑาก็พยายามจัดวางลายเห็นไหมคะ ตรงคอให้ตรงนะคะ ตอนนี้เราก็จะพร้อมส่งแล้วนะคะแต่ก่อนพี่มณฑาก็ตั้งใจว่าจะไปรีวิวที่ร้านแล้วก็ใส่หุ่นให้ดู แต่ยังมีเวลานะคะ ก็รีวิวที่นี่ไปเลยนะคะ พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขนะคะ ถ้าสนใจสินค้าพี่มณฑานะคะ ก็ทักมาเลยนะคะ พี่มณฑาจะปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ เป็นลิงก์ไลน์นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดเป็นไลน์นะคะ เราก็เปิดไลน์แล้วก็มันก็จะเด้งเข้ามาในไลน์เลยนะคะ ก็จะเห็นเสื้อผ้าพี่มณฑาแล้วก็ทักมานะคะ สนใจก็ทักมานะคะ ถ้าแบบว่าอยากได้ไซส์นี้แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้า cotton ญี่ปุ่นนะคะ เนื้อหนาหน่อยนึงนะคะ ผ้าดีมากๆนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมานะคะ และอย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่มณฑานะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปค่ะ